ตื่นมามีคนแท็กเต็มเลยครับเพื่อน คีเลียน เอ็มบัปเป้ตัวแรกของเซิร์ฟเชี่ย ยี่สิบห้า ที วาย บวกแปด stat ร้อยสามสิบห้า น่าจะร้อยล้านล้านตัวแรกของเซิร์ฟ อุ๊ยอุ๊ยตัวแรกก็เปล่าปิดละครับ อืดูดิ เชี่ย ไปอยู่ทีมใครไปดู ต้องมีคนเดียวอยู่แล้ว full มาดริดโนหนึ่งน้องเซน แฟนตาซี มึงดูแล้วกัน โอ้โห ดู stat มาดู stat ดู โอ้โหมึงดูทองเถือก อันนี้คือแบบ อ่า เวลเต็มแล้วนะเพื่อน แล้วก็ full team มาดริดแล้วครับ คือร้อยสี่หกร้อยสี่เจ็ดพลัง เอ้ย ไม่ใช่ speed ต้นความเร็วจบสกอร์คือทองแบบทองสว่างอ่ะ ไม่ใช่ทองแบบไอ้ร้อยสี่สิบอ่ะ ทองแบบร้อยห้าสิบยิงไกลยิงตำแหน่งร้อยห้าสิบบวกบวก แล้วก็ยิงโค้งเลี้ยงบอลคล่องตัวร้อยห้าสิบเชี่ย ยังเถื่อนสนนราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านล้าน เพื่อนๆคิดว่านอกเท่าไหร่ครับ ถึงหกหลักหรือเปล่าตัวนี้ เชี่ยตัวแรกมาแล้วว่ะ และเป็นปีที่โหดที่สุดด้วยดูอ่ะผมขอลองเทียบกับปี ยี่สิบสี่ ที วาย แล้วกันนะครับเพื่อน ลองเป็นบวก แปด เวลเต็มแล้วก็ full team ทั้งคู่ดูสิว่าใครจะเจ๋งกว่ากัน แต่เออ แต่ปี ยี่สิบสี่ ที วาย อ่ะได้ สอง เท้า โอ้โห stat คนละเรื่อง เตะลูกโทษห่าง สิบ ดูดิ ยังเถื่อนแล้ว skill skill ก็อุ้ยดีกว่า อันนี้ไม่ยิงไกลครับผม อันนี้ไม่มียิงไกลเว้ย อันนี้ไม่มียิงไกล แล้วมาดูราคาดิร้อยยี่สิบห้าล้านล้าน อันนี้ร้อยแปดสิบสามล้านล้าน อันนี้ bug เลย โอ้โห ยังเถื่อน นอกเท่าไหร่วะเนี่ย ถึงหกหลักปะ